Penbrandname.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับเพจปากกาแบรนด์เนมนะคะ ศูนย์รวมข้อมูลนะคะปากกาที่ใหญ่ที่สุดนะคะสำหรับเพจปากกาแบรนด์เนมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็สำหรับช่อง YouTube นะคะ penbrandname นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามข่าวสารดีๆนะคะ เกี่ยวกับคลิปดีๆนะคะสำหรับที่ทางทีมงานเรานำมาฝากกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีรุ่นปากกา Parker มาฝากกันนะคะสำหรับปากกา Parker รุ่นวันนี้นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวปากกา Parker Vector Stainless Steel FP นะคะ เป็นหัวปากกาปากคอแร้งหมึกซึมนะคะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะ เป็นด้ามสแตนเลสทางด้ามนะคะ เป็นแบบเปิดปอกนะคะ แล้วก็ตรงปลายปากกานะคะ จะมีคำว่า Parker นะคะ ขนาดของตัวปากปากกาจะเป็น M นะคะ รุ่นนี้นะคะ Vector Stainless Steel นะคะ เขาก็จะแถมตัวลูกสูบของตัวเอาไว้สูบหมึกนะคะ มาให้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวปลอกปากกานะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ตัว Parker นะคะ ตัวนี้เป็นคลิปเงินทั้งด้ามนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำเลเซอร์ชื่อได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็สำหรับตัวปากกาปากคอแร้งนะคะ น้ำหมึกที่สามารถใช้ได้นะคะ ก็จะมีเป็นน้ำหมึกแบบขวดนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ น้ำหมึกแบบขวดนะคะ ก็จริงๆแล้วนะคะจากที่ลองดูก็คือสามารถใช้ของรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะคะ สามารถใช้ด้วยกันได้นะคะ เพราะว่าเป็นหมึกสูตรที่เป็นน้ำหมึกเช่นกันนะคะ แต่อันนี้นะคะก็เป็นตัวของรุ่นของ Parker เลยนะคะสำหรับตัวหมึกของ Parker นะคะ หมึกขวดของเขาก็จะมีอยู่2สีนะคะ วันนี้ที่นำมาให้ดูจะเป็นสี blue นะคะ สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มันก็จะมีสำหรับสีอีกสีหนึ่งเขาเรียกว่าสีดำนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะก็จะมีหมึกเป็นแบบหลอดสำเร็จมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้หลอดสำเร็จนะคะ แพ็คหนึ่งนะคะ Parker เขาจะจัดมามี 5 ด้ามนะคะ ก็มีทั้งด้ามสีน้ำเงินแล้วก็ด้ามสีดำนะคะ ก็สามารถเลือกซื้อนะคะ ได้ว่าสะดวกใช้เป็นหมึกแบบไหนนะคะ อันนี้ก็คือตัว accessory ของเขานะคะสำหรับขนาดของความยาวตัวด้ามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ความยาวของตัว Parker รุ่นนี้นะคะ อยู่ที่ 131 มิลลิเมตรนะคะ หรือ 13.1 เซนนะคะ อันนี้คือขนาดของความยาวตัวด้ามนะคะสำหรับ ในส่วนของขนาด ความอ้วนของเขานะคะ ก็จะอยู่ประมาณ 8 มิลนะคะ 8.8 มิลลิเมตรนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขนาดความอ้วนของปากกานะคะในส่วนของน้ำหนักนะคะ น้ำหนักของตัวด้ามนะคะ อยู่ที่ประมาณ 17.0 นะคะ กรัมนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็สำหรับรุ่นนะคะปากกา Parker Vector Stainless Steel นะคะ FP นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดมีคำถามนะคะ สามารถเม้นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ยังไงธิดาจะมาตอบคำถามนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ